ถือทั้งสองโตแล้วบอกสองโตมัน
ที่อ๋อแล้วบอกท้องตัวนึง
แล้วบอกเทื่อเดียว
บอกแค่เดียว
เออ
มันฮ้อนมันทายบ่ได้นะ
คน บังคับเราแล้วมานั่งอยู่นี่แหละ
เออ
เราอยากอาบน้ำ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาน้ำมาอาบให้เราก่อนนี่เอาน้ำมาอาบให้เรา
อื ม
แล้วว่าเรา อันนั้นบ่ได้อาบน้ำโดนแล้ว
ตะเคียนเรียนไป
เออ
เข้าสิงคนอยู่บ้าน
แม่นแม่น
เข้าสิงแล้วก็บอกเลขให้
บอก
แม่น
เลยบ่ปู่ให้เลยบ่
เลขคือ
ให้
ให้
เออแล้วก็มาแล้วก็บอกเว่าไปบ่ได้ถือหมด
อืม
แล้วบอก
เอาแม่ตะเคียนบอกแม่นนะคะท่านผู้ชมงวดก่อนปู่ยืนยันแล้ว
จักเดือนแล้วบอกลูกบอกหลานนั่นแน่ จักปีจักเดือนแล้วใช่
ลงมาก็รู้ละ
ใช่ บำเพ็ญ
เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้เพิ่นนั่ง ว่าสิถาม เพิ่นว่าสิถามเป็นหยังฟ้าจังพานี่ว่าซั่นเด้ เพิ่นนั่งแล้วเพิ่นก็ฮ้องขึ้นมา ปู่ลง
แต่ผู้ข้าขอมีชื่อผู้ข้า อยู่ในพระพุทธศาสนาได้บ่
อืม
ก่อนสิบวช ให้บวชนาคก่อน
อืม
ผู้ข้าขอแค่นั้นล่ะบ่ขอหลาย
บวชจังได้เอื้อนเข้าหน้าก่อนเนาะ
นั่นล่ะ ก่อนสิเฮ็ดหยังทำหยังผู้ข้าขอให้มีชื่อนาคได้บ่ขอพระพุทธองค์เพิ่น
อ่า
สร้างกุฏิน้ำบ่อก่อศาลา ซอย สาวกพระพุทธองค์เพิ่น ผู้ข้า
อยู่ดนไปมาบำเพ็ญอยู่นี่เรื่อยบ่มาเรื่อยบ่
หลาย พันปีแล้ว
อืม
อยู่นี่ตลอดนั่นล่ะ
โอ้
ปองเข้าปองออกก็เห็นอยู่ตัว
อืม
ก่อนสิมาอยู่นี่ พระคุณเจ้าอธิษฐานกับปู่ว่าจังใด ให้เฮ็ดได้ตาม ความมุ่งมั่นที่คิดไว้เด้อ
โอ
จำคำปู่ไว้
้ แม่นแม่นแต่อยู่ที่แรก
อธิษฐาน ขอไว้ว่าจังใดปู่ทำได้หมด
ปู่อธิษฐานอยู่บ่คะ
แม่น
อธิษฐานว่างใดคะ
เออจุดธูปเลย
บ่
เออตั้งสัจจะกับปู่เพิ่น
ค่ะ
ลูกหลาน
อ๋อ
ตอนมาอยู่ยังเป็นป่าอยู่
ชาติตะกี้ลูกเป็นนาคเกิดมาชาตินี้ลูกได้มาบวชเป็นพระ
บ่
ก็ขอให้ลูกบำเพ็ญเพียรได้ดีว่า
เออ อืม
เฮ็ดหยังทำหยัง อะไรอะไรมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของส่วนกลาง เราอยากจะทำอะไร เราทำไป ถ้าทำแล้วสบายใจ ให้ลูกทำไป ทำเพื่อ มวลมนุษย์ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้กล่าวเราขานเราไปอีกตราบนานเท่านาน ลูกอธิษฐานไว้แล้ว ให้เฮ็ด สมความ คิดที่ลูกอธิษฐานตั้งมั่นตั้งใจไว้ อย่าฟ้าวหนีไปกลางคันเด้อลูกหลา อย่าน้อยใจ ปู่บอกบ่ต้องน้อยใจหรอก อีหยังก็เก็บไว้ในใจนั่นล่ะบ่ต้อง แสดงอาการออกให้ญาติโยมให้ลูกให้หลานเห็นดูแลเด้อ ปู่เข้าใจทุกอย่างนั่นล่ะ
มันก็ยากนำอยู่คือช่วงนี้ล่ะมัน
อดเอา
เงียบแท้สะดอกก็อยากถามปู่อยู่คือเงียบแท้ช่วง เฮ็ดสร้างยากยาก
คนเฮามันหลายเว้าหลายปาก หลายความเว้า
อืม
ให้จะสร้างเก้าหานั่นเด้อลูกหลา
อืม
สร้างเศียร เก้าเศียรเด้อลูกเด้อ
อืม
เก้าเศียร ให้เฮ็ด กันกันให้ห้าท่าน
หาแผ่น
แม่น
อืม
หม้องตั้งบัลลังก์เพิ่นขึ้นนั่น
อืม
ให้ห้าท่าน เอาพระพุทธองค์ตั้งกลาง
อืม
ปู่สิฟังคุย บัง
ยา
เอา
ยาขึ้นบ่
อ่าโอ้
วางได้เนาะยา
อ่าถามเพิ่นเบิ่งเด้อ
วางได้เนาะยาเอ้ย
เนาะเลขนะ
153
งามครับ
วางได้เนาะยา
ยาบอกลูกบอกหลานเด้อคันมีหยังก็ได้
จังไหนเนาะ
ยาดีใจบ่เนาะเนาะ
มาอันตะเคียนบ่
ลูกหลานบ่รู้จักเด้อคันบ่บอก
อาจสิเป็นยาใดเนาะมาเนาะ
บอกเด้ออยากได้หยังก็บอกเด้อยาเด้ อ
อ่า
ยามาแต่สายค่ะ ยามาแต่สายเจ้าค่ะ
แม่นยาหรือแม่นปู่หรือแม่นไผบอก
เอาเพิ่นกราบพระเอากระเต้าดูเดือน กระเต้าเนี่ย เพิ่นกราบปู่
กลับให้คนสาวลูกกลับลูกกัน
ดีใจนำลูกนำหลาน
ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน ยามาแต่ไสเนาะค่ะเนาะ
ยาประกายทอง
จักรจันทร์ฟังก่อนเด้อ
ยาประกายทองโอ้ยาเป็นยาตะเคียนประกายทองบ่
โอ้จะมาขึ้นเนี่ยเอาคนมาหามึงเนาะบัด นั่นได้การเลยล่ะบักดำ
โอ้ ยาประกายทองเนาะเนี่ยเนาะเป็นยาตะเคียนเนาะยา
ยาชื่อว่าจังไดค่ะ
อยากลูกหลาน กันเอาบ่เป็น
อ่าอ่าน
นี่ค่ะ
ลูกหลาน มาขอ
ฮะ ถามมันเบิ่งตัวไสมันมักกันบ่ใช่ก็ว่านะ
โชคลาภนำยา ยาก็ให้
ค่ะ
ลูกหลานเขาพากันมีโชคมีลาภ เขาก็เลยเอาชุดมาให้ยา
เอาไปถามมันเบิ่งคักๆมันท่านได้บอก
อ๋อลูกหลานบ่ทันรู้จักเขาก็มาครั้งแรกเด้อยาเด้อเขารู้จักว่ายาอยู่นี่อยู่ภูมิหม้องนี้
ดีใจหลาย
สิมากราบไหว้ย่าครั้งแรกนี่ล่ะ
นั่นแหละเนาะจุดประสงค์เนาะบอก
รู้จักว่ามีย่าอยู่นี่ซ้ำ
พระ
เด้อบอกลูกบอกหลานเด้อ
เจ้าเด้อ
มาละ
วางเด้อค่ะย่า
คุณเจ้าเป็นคนนำ
จ้ะ
บางคนลางยามา อยู่นี่
แม่นอยู่พระคุณเจ้าเขาก็บอกสู่ฟังมื้อนี้ล่ะย่า
จักปีจักเดือนแล้วบอกลูกบอกหลานนำแน่ จักปีจักเดือนแล้วไป
จะมาอยู่นี่
บำเพ็ญ นั่น
เพิ่นบอกกับปู่ว่าลูก มาอยู่นำปู่ สองบ่ค่ะ อยู่นำสอง
ลูกหลาน
สาม
523บ่5
ย่าบอกเลขว่า523
ของย่าบ่นี่
เรามีแต่บอก
ได้มาจาก
อันมากก่อนคือกัน
อ๋อ
บารมีเด้อ
ไปเขาคนในบ้านคือกัน
บอกโอ้
ลูกหลานตี 523 เด้
หาเต็มเต็ม
ย่าแม่นบ่น้อ
ไปก่อน
เต็มเต็มเลยบ้านนี้
โดดเลยนี่ แสดงว่าหนึ่งโดด โดดสองแล้ว
หนึ่งโดด
ไปก็เอากันมูเลย
หนึ่งโดดออกสองสิมา
ย่าบอกสองเด้อ
532เนี่ย ย่าไปแล้วบอกเลขให้โชคให้ลาภเด้อย่าเอ้ย
ว่าสิถามย่าอยู่จากใดอีหยังน้อคันโตคันนั้นว่าท่านถามคนหนึ่งก็มาพามาก่อนเนาะ
ไปก่อน
เนาะ
อืม
บ่มีผู้มาล้างลงล้างกันได้เทีย เพิ่นเลยเขาบ่เต็มล้างปานใด
บ่ได้มาลง
นี่เด้
จังไดเนาะค่ะหมายความว่าจังได
หมายความว่าเพิ่นอัน ลงล่างทานล่างล่างในไร่นี่บ่เต็ม
อ๋อ
เพิ่นลงทานล่างบ่เต็ม
เป็นหยังเพิ่นคือลงบ่เต็ม
เพิ่นให้มาหาเพิ่นมีความรู้สึกว่า
อาจารย์
มันค่าให้แล้วเพิ่นเลยลงเว้าบ่เต็มคือมีความดีใจเราบัดนี้คือคนเฮานี่แหม
ปลื้ม
ปลื้มใจเราเว้าบ่ออกนะ
หลายเลยว่าบ่ออก
เห็นแต่ อยากว่าสิบ่ให้เพิ่นลงแล้วอดบ่ได้คือขึ้น ว่าลาแม่ยาเอ้ยเป็นว่าเพิ่นก็เลยลงขอลงจากเบิดแนวซั่น แม่น เพิ่นลงให้โชคบ่ให้โชคลาภมาบ่
ยกขึ้นห้าบ่ยกขึ้นห้า
ยกที่แรกหาแล้วก็มาสองแล้วก็มาสาม
แม่นแล้วก็มาสองมาสาม523
หมอนี่เขามาเหยียบเลขนี่พุ่งออกพอดี
เนี่ยเป็นเหลือ53ก็สองไปใส่
แล้วก็เหลือ
โอ้ย523
เหลือแต่สาม
เหลือแต่ห้ากับสามหนึ่งเด่นออก แต่ว่ายังบ่แตก
สี่
แม่น
สามทีกันเลยไป
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดล่ะปู
นี่เด้ ย่างย่างส้น
สี่
เหลือแต่สามกอดกันอยู่นั่น
นี้บัดนี้
ไปเหยียบอ่ะปู
เหลือแต่สาม
เพิ่นนี่ได้ยำแรงพลังเพิ่นบ่หลายเนี่ยเพิ่นเลยบ่สามารถลงล่างได้ติด
ว่าสิถามว่าไม่ไล่ว่าแสดงว่ายามบ่มีพลัง
อ้าวจัดจัด
พลังเพิ่นอ่อน เออ
ฟังในหยังฟังคนเว้าในหยังเลย
บ่ใครได้บ่สวด
จ้า
ถ้าใช้บุญมาสวดให้
เพราะว่าลงเล่าบ่เต็มเนี่ยเพราะว่าพลังเราอ่อนเราบ่สามารถที่เข้าที่จ้างไม่ไล่ได้เต็ม
พลังอ่อนนี่แสดงว่าบุญเพิ่นท่านนี่เต็ม ไม่ได้รับพลัง
ยังดีได้อเพิ่นได้บอกเลขอยู่เมื่อกี้นี่มันบ่
ต้องมาสวดมนต์ให้ดู
คนหลากันถือเรียกแน่นี่ละคนมาสวดหลายแน่นอน
ที่ก็เจ้าไปลง
ว่าเขามาอยู่คันถือเรียกอยู่นี่
<laughs>
เขาแม่ตะเคียนว่าถือเรียกลงโทษเติม
ที่ก็เจ้าไปลงน่ะ ไปลงกับเป็นทั้งสี่บอกแล้วก็บอกเลขแบบทั้งสี่บอกไม่ได้บอกเป็นตัวมันบอก
แม่นไอ้ไปเขาคนในบ้านอาจารย์ย่างบินบาทอยู่ อาจารย์ย่างบินบาทไปในบ้าน
งานตะเคียน
อีนั่นมันเป็นคนที่ว่าบ่หัวซ่าไผ
อายุเพิ่นเท่านั้นเท่านี้เพิ่น
แล้วมันก็ คือทั้งสองโตแล้วบอกสองโต
อ๋อแล้วบอกสองตัวนึง
แล้วบอกเทื่อเดียว
บอกแค่เดียว
เออ คนไปบังคับเราแล้วมานั่งอยู่นี่แหละ เราอยากอาบน้ำ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาน้ำมาอาบให้เราก่อนนี่เอาน้ำมาอาบให้เรา เราว่าเรา อันนั้นบ่ได้อาบน้ำโดนแล้ว
ตะเคียนเรียนไป เขาสิงคนอยู่บ้าน
แม่นแม่น
เขาสิงแล้วก็บอกเลขให้เลยบอกปูให้เลยบอก
ให้ แล้วก็มาแล้วก็บอกเว่าไปบ่ได้ถือหมด แล้วบอกให้อาจารย์เนี่ยแล้วเว้านะ
กระปูน่ะ
ให้คือจังเวลาเพิ่นลง เมื่อกี้นี่เพิ่นให้บ่ปู
ถือหมด
ให้ก้อนที่แรกน่ะ ให้
เราให้เราเหลือใจแล้วว่า
ให้
ไอ้ปูเอามาแล้วก็ว่าเรามาวางไว้ซื้อ
โอ้
กาปูก็บ่เข้าใจนะว่าขอนตะเคียนก็เอามาวางไว้ซื้อนะ
แต่ว่าเนี่ยตะเคียนเพิ่นยกมือนิ้วยังไง
แต่ว่าบ่ได้ทำพิธีอิหยังคือเขานะ แต่ว่าเอารถมาแล้วก็ยกตั้งไว้ ไม่ตะเคียนเด้อเนี่ยก็มีแต่บอกโน้มนะผู้ใดอยากขอเลขขอรถจังซี่นะ
แต่ว่าที่ แต่ว่าที่ปู่อยู่นี่ ปู่ต้องมนต์นี่ มีหลายองค์ บัดนี้ปู่ได้ดูแลบ่ถึงประมาณนี้ล่ะมั้งเนาะ เราดูแลบ่ถึง
มันหลาย
มันหลายแฮง
หนึ่งอยู่ไสค่ะปู่
หนึ่งปู่
หนึ่งอยู่ไสค่ะมา
สิเทียบไว้ให้เหนียว
แสดงว่ายาบ่มักหนึ่ง แล้วมักห้ากับสามกับสอง แล้วเราหนึ่งออก
อ๋อ แต่ว่า
เออ สองใจ
ย่าตะเคียนมันก็ให้เนาะครับท่านผู้ชม ก็ 532 แต่ว่าให้แค่ถึงแค่นั้น แล่นสิงฮอดคนในบ้าน
แม่นแล้ว ถือให้ถือสองตัว บัดนี้เลยอยากได้สามตัว แล้วให้บัดนี้ แล้วด่าซุ่มโฮมาในบ้านนี่ โฮมานำเราเกือบครึ่งบ้านพุ้น
โอ้
โฮมานั่งเต็มหมดนี่
บุย ปาด
บัดนี้เราเลยบอกมือจังซี่ละ
ค่ะ
บัดนี้เขาเลยว่าซี้อีกแน่ยา บัดนี้เราด่าเลย ผู้ใดบอก <laughs> ด่าเลย เราฮ้องออกมาทางหน้ามาอบรมนะ อบรมกิเลส
คันเราสิให้เราให้เองเนาะ
เออ เราให้เอง
แต่ว่าอันนี้เรามาบ่เต็มพลังเราอ่อน ปู่ต้องมาสวดให้เรา สวดยัดบารมีให้เรา ให้เรามีพลัง
ครับ เลขย่า
นั่งเอาอยู่นี่ได้สองตัว สามตัวเนาะ
เนาะ มีชื่อแล้วเนาะ
ประกาศ
แล่นเข้าสิงชาวบ้านเช้าบางที
ไว้ก็เลขออกไปแล้ว
นั่นตาลง ย่าตะเคียนได้มาแล้วก็ได้บอกเลข
แล้วเราบ่เต็มเมื่อกี้
บ่เอิ้นแม่นบ่เจ้าค่ะ
เพราะว่าบ่คือ บ่คือปู่มันสิบ่คือปู่สีทองลงล่างเด้ เพิ่นลงล่างมันสิเต็ม แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิบ่ได้เป็นแบบที่ว่า อันนี้เราลงบ่เต็ม แล้วมาแค่แต่ครึ่งเดียว
บารมีหลาย
ย่านเพิ่นมาได้ครึ่งเดียว บัดนี้เฮาบ่เต็มเด้บัดนี้
เขาก็เลยที่เพิ่นนั่งเอาเนาะ สามหาเนาะ
เอาท่านผู้ชม
หนึ่ง หนึ่ง
งวดนี้ก็ งวดนี้ก็สิแม่นอยู่เนาะ ยกขึ้นห้า แล้วก็ยกขึ้นสอง ยกขึ้นสาม
เราบอกว่าก่อนแม่นคือหยังนี่
อ๋อ
บัดนี้บางหันข่อยก็ว่า ไอ้มึงไปอันคือนั่นเขาอีกแค่แม่ตะเคียน
อ๋อ คือนั่นเขาอีกแล้วติ
น้ำเราก็เลยอยากให้เขา
มันก็เป็นคนอยากอายเป็นเนาะ มันก็บอกเขามัน
อ๋อ
ตอนเพิ่นเขามันน่ะผู้ไทย
อ๋อ
คนก็งึดมันว่า ผู้ไทยของไทย
ผู้เชื่อก็ถืกแล้วเนาะ
โอ้ยหมอนี่มาถาม
ก็สิความเบิดเด้อ เอ้ย เอาแม่ตะเคียนบอกแม่นนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนปู่ยืนยันแล้ว งวดนี้สิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเอาเนาะ 523
รายการตลอดเลย
ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะ